ก็คือซ่อมบำรุงรถจักรแล้วก็ล้อเลื่อนนะครับ จึงจำเป็นนะน้องต้าที่จะต้องมีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงการดำเนินงานนะครับ ให้มีประสิทธิภาพ
ครับ
นะครับ มุ่งเน้นที่จะส่งมอบนะครับรถจักรแล้วก็ล้อเลื่อน
ครับ
ให้มีสภาพพร้อมใช้งาน แล้วก็เพียงพอต่อการให้บริการนะครับ
อืม ครับ
ยังไงต่อทีนี้อย่างนี้นะน้องต้า คือว่าหน่วยงานของเราได้มีการนำเครื่องมือตัวหนึ่ง
คือมืออะไรพี่
ที พี เอ็ม นี่แหละครับอ่า ทีพี
อ๋อ
เอ็ม มาใช้ในหน่วยงานนะครับโดยนำ
ครับ
ที พี เอ็ม เสาที่เจ็ด โอ ไอ
ครับ มาก่อนเสาร์ที่แปด
เจ็ดแปดเก้า อ่า Office Improvement นะครับก็
เล่นไปเรื่อยๆพี่ เดี๋ยวก็มีคนขำอีก
ก็ได้นำ ที พี เอ็ม <laughs> ได้นำ ที พี เอ็ม ตัวนี้
ครับ
มาเอ่อปรับปรุงบุคลากรในหน่วยงานสนับสนุน หรือหน่วยงานที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับ น้องต้า น้องต้ารู้ไหมหน่วยงานไหน
ไม่รู้
อ่าหน่วยงานคลังพัสดุของเรานี่แหละครับ
อ๋อ
เพราะว่าหน่วยงานคลังพัสดุนะก็คือหน่วยงานที่สนับสนุนการซ่อมบำรุง
ครับ
นะครับ เป็นหน่วยงานที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนะครับ
ขาดเราไม่ได้
ฮะ
ขาดเราไม่ได้
ขาดเราไม่ได้ เพราะว่าเพราะว่าเราจะส่งมอบนะครับ
ครับ
ส่งอะไหล่นะครับ ให้หน่วยซ่อมนะครับ เพื่อให้การซ่อมบำรุงนะมีประสิทธิภาพและก็มีประสิทธิผล
ครับ ถามท่านผู้ชมดีกว่า ตรงนี้ใครมาคนคลังวัสดุบ้างครับ
ไม่มี
ไม่มีใครยกเลยพี่ตู่ ไม่มีใครยกเลยนะเออแสดงว่าเออ
โอเค อ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทีนี้น้องต้าเคยได้ยินคำนี้ไหม
ครับ
แล้วพี่ๆที่ที่สัมมนาด้วยกันเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ รบร้อยครั้ง
ชนะทุกครั้ง
แพ้ทุกครั้งครับ
อ๋อ
ทำไมอ่ะ ผมผมเปรียบอย่างนี้นะ ผมเปรียบเหมือนกองกำลังทหารนะครับ ที่เราออกรบนะครับ เราไม่มีอาวุธที่ดีเลยฮะ
อ๋อ
เรามีอาวุธที่ไม่ครบถ้วน
ครับ
กองกำลังเสบียงอาหารน่ะ ที่คอยสนับสนุนคอยช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังอ่ะ ก็ไม่มี
ไม่มี
นะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าออกไปรบอ่ะ รู้ผลได้เลย แพ้แน่นอน
แสดงว่ามีปัญหาแล้วเออ
ใช่ เหมือนกับคลังพัสดุของเรานี่แหละครับ ก็คือหน่วยงานที่สนับสนุนที่อยู่เบื้องหลังการซ่อมบำรุง
อืมใช่
ถูกไหมฮะ ถ้าคลังพัสดุของเรานะครับ มี
ครับ
อะไหล่ที่เพียงพอ พร้อมใช้งาน แล้วก็มีมาตรฐานด้วย ถ้าแบบนี้นะ ผมยืนยันได้เลยนะ พี่ตู่ยืนยันได้เลยนะ น้องต้าว่าลบร้อยครั้ง
ครับ
ชนะร้อยครั้งแน่นอน
ครับ
อ่า น้องต้า คลังน้องต้าเป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวก่อนพี่ตู่ยุกยิกยุกยิกยังอยู่กับผม
<laughs> คือคือมีก่อนหน้านี้เขายุกยิกก็เลยยุกยิกตาม
เออตื่นเต้น
อ่าโอเค
อ๋อทีมแรกรองเท้าแดงมาเลยนะ
ครับผม
เออ เอา เอา ก็ ก็มีครับ ผมมีความฝัน ก่อนที่จะฝันนะครับ ทำอะไรก่อนครับพี่
นอนก่อนนะ
อ๋อ นี่ เงียบกริบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้อันนี้ต้อง ต้องขอบคุณนะ
เตรียมมา
นี่ถ้าถ้าถ้า
เออ
ถ้าไม่ขำนี่ลงเลยนะอันนี้
เงียบกริบ โอเค
อันนี้ อันนี้บอกก่อน
เออเงียบครับ เงียบกริบเลยนะพี่นะ Become Dream Warehouse นะครับ เรามีความฝันไปด้วยกันนะพี่นะ ก่อนที่จะฝันพี่ตู่มีปัญหาไหมพี่
คือปัญหาเหรอครับ ปัญหานะผมว่ามันต้องมีมันต้องมีแน่ๆนะครับ
อ่ะโอเคพี่ตู่มีปัญหาอ่า
อ่าปัญหามันต้องมีแน่ๆเลยอ้าวเดี๋ยวดูปัญหาดิ
ครับ อ่า อ่า
อ้าวพอยต่อไปเลยนี่ฮะ
โอ้โห
ผมถามผมถามพี่ๆนะครับ ทั้งหน่วยงานภายในแล้วก็หน่วยงานภายนอกเลย ผมถามว่านี่คลังพัสดุไหมฮะ
โอ้โหที่ขยะ
ผมว่านี่มันมันคลั่งพัสดุเหมือนบ้าคลั่งยังไงก็ไม่รู้ผมว่าสามสี่ศพอยู่ในนี่
ขยะ เออ เรื่องจริงไหมนี่เรื่องจริง
เอาเรื่องจริงนี่ครับ
นี่เหรอเป็นที่อาศัยของสัตว์เลื้อยคลาน
ใช่งูเหลือมอยู่เต็มเลย
งูเห่ากินหมดแล้วใช่พวกที่เราเตรียมไหม <laughs> เอาไม่เป็นไรเอาเอาเอาไปเลยข้ามไปเออเออเอา
คือ สรุปคือมีทั้งงูเห่าทั้งงูเหลือมเลยนะครับในนี้
เออ ครับ
นะครับอันนี้ผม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 เชื่อผมเชื่อนะครับว่า
ครับ
หลายๆพื้นที่อ่ะภาพนี้มันเป็นภาพอดีตไปแล้วแต่มันก็ยังมีอีกหลายๆพื้นที่เหมือนกันครับภาพนี้มันยังมันคือภาพปัจจุบันเขาอยู่เลยอ่ะ
อืม เฮ้ยจริงเหรอ
จริงจริงจริงเอางี้ผมถามพี่ๆที่เข้าสัมมนาด้วยกันหน่อยนะครับว่าพี่ๆอยากให้อนาคตคลังของเราเป็นแบบนี้ไหมเอางี้ใครอยากให้เป็นแบบนี้ยกมือครับไม่มี
ไม่มีไม่มี
ใครไม่อยากได้แบบนี้เลยยกมือไม่มี
ไม่มีไม่มีใครเขาอยากได้เราเลยพี่เชื่อเรารีบลงมาเออผมมีเวลาเหลือเท่าไหร่นะ
ผมว่าผมว่าพี่กลับก่อนนะ
เออ เอาเอาต่อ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 ครับ
โอเคทีนี้ทีนี้อย่างนี้นะครับ
ครับ
ก่อนที่เราจะเจอปัญหานะผมอยากจะเล่าอย่างนี้นะมันก็ทอล์กอยู่แล้วว่า
อ่า
มันต้องยอมรับกันก่อนไหม
ครับ
มันต้องยอมรับความจริงกันก่อนไหมว่าสภาพแบบนี้เราอยู่กันนี้จริงๆยอมรับก่อนพอยอมรับเสร็จแล้วก็เรามาหาปัญหาเรามาวิเคราะห์ปัญหา
อืม เออ ครับ อืม
นะครับปัญหานะที่ที่พี่ตู่วิเคราะห์ได้นะมันก็เริ่มจากหนึ่งแหละขาดองค์ความรู้
อืม
คือคนคลังนี่แหละครับบุคลากรของเราเนี่ยแหละครับขาดองค์ความรู้ในการบริหารจัดการคลังที่ดี
เป็นเป็นที่คน
เป็นที่คนนะครับ
เป็นที่คนเป็นที่คน
ในส่วนที่สองก็คือสภาพพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม
อ๋อ
คือไม่เหมาะสมยังไงอันไหนไวไฟก็เอาไว้ไกลไฟ
เก็บในน้ำ
กับอันอันไหนโดนน้ำไม่ได้ก็ตากฝนไว้ก่อนเลยเรานะพยายามที่จะหาอะไรที่ดีๆอะไรเยอะแยะมากมายเลยแต่เราลืมนึกถึงไปก่อนหรือเปล่าว่าสภาพพื้นที่ในการจัดเก็บหรืออะไรต่างๆเหล่านี้
อ่า ครับ อ่า ครับ
ไม่มีเลย
ไม่มี
แบบเมื่อกี้อ่ะที่อยู่งูเห่างูเหลือมครับ
อ่า
อ่าทีนี้ปัญหาต่อไป
งูเหลือมกินไปหมดแล้วมั้งพี่
งูเห่า
อ๋อเหรอ
อันต่อไปก็คือในเรื่องของงานที่มันไม่เป็นระบบ
เออ ครับ อืม
เนาะเรานึกถึงถึงในหน่วยงานของเราอันนี้อันนี้วิเคราะห์จากเรื่องจริงเลยนะปัญหาจริงๆเลยนะก็คือว่าเรามีเครื่องมือที่ดีมากมายเลยนะ
ครับ ครับ
ทั้ง ซี เอ็ม เอ็ม เอส เอฟ เอ็ม ไอ เอส พี เอฟ เอ Excel ออนไลน์เรามีเครื่องมือดีทั้งหมดเลยแต่เราใช้ใช้เครื่องมือเหล่านั้นน่ะไม่ได้เต็มประสิทธิภาพเลยครับผมว่างานมันไม่เป็นระบบระบบงานมันไม่ดีอันนี้ก็อีกปัญหาหนึ่ง
อืม อืม
นะน้องต้าว่าจริงนะ
จริงครับ
โอเคไปทางเดียวกันนะ
ผมเชื่อพี่ทุกอย่างครับเชื่อ
โอเคต่อมาข้อที่สี่นะครับคือขาดแรงจูงใจครับ
ครับ อ๋อ
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของพลังมันเป็นพลังที่อยู่ในใจครับขาดแรงจูงใจ มีให้จ่ายก็จ่าย ไม่มีให้จ่ายก็ไม่มี ดำๆก็อยู่ไปก่อนสี่โมงเย็นก็กลับบ้าน ไม่เห็นเป็นไรเลย
อยู่ไปวัน
อยู่ไปวันๆสิ้นเดือนก็รับเงินเดือน
ๆอ๋อ
อันนี้ก็สำคัญในเรื่องของแรงจูงใจมันขาดพลังนะครับ
ครับ
ขาดขาดพลังที่จะปรับเปลี่ยน
ครับ
สุดท้ายเลยนะครับน้องต้าก็คือในเรื่องของไม่มีความปลอดภัยนะครับไม่มีความปลอดภัยในการทำงานเลยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งสำคัญนะครับของปัญหาในการจัดการคลังของพี่ตู่ของน้องต้ามีปัญหาแบบพี่ตู่ไหม
โว้ยหนักเลย ครับ หนักเลยนะ มีครับผมก็ปัญหาใครพี่พี่จะถามว่า ผมจะแก้ยังไงใช่ไหมจะแก้ปัญหาได้ยังไงใช่ไหมเออใช่ครับผมก็ปัญหาที่พี่ขึ้นมาเนี่ยครับปัญหาก็ต้องย้อนกลับไปนะถ้ามีปัญหาที่คนเราแก้ที่คนนะครับปากกาครับจดได้เลยครับปากกานะครับ
ใช่ใช่ใช่
ถ้ามีปัญหาที่ระบบงานเราก็สร้างระบบงานนะครับสร้างวินัยของคนคลังพัสดุถ้าคนคลังไม่มีวินัยนะครับมันมีปัญหาแน่นะครับ
ครับ
ถ้ามีปัญหาเรื่องการพื้นที่ไม่เพียงพอ ก็เป็นปัญหามีปัญหาเรื่องแรงจูงใจเราก็สร้างแรงจูงใจสร้างแรงบันดาลใจให้เขาสุดท้ายเรื่องความปลอดภัยถ้ามีปัญหาเรื่องความปลอดภัยเราต้องเสริมเราหัวหน้างานครับพี่ตู่
ครับ
เราต้องเสริมเรื่องความปลอดภัยให้เขานะครับ ผมเนี่ยชอบเล่นใหญ่เพราะฉะนั้นตามผมมานะครับผมเนี่ย เขียนนโยบาย vision ของผมโดยตัวของผมเองเลยขึ้นมาเลยได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้าแผนกผมก็เขียนเลยผมจะเป็น smart warehouse ปีหกแปดพี่ตู่
ครับ
พี่ตู่เชื่อผมไหม ปีหกแปดแล้วเนี่ย
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
<laughs> ผมจะเปิดบ้านแล้วพี่พอเปิดปุ๊บผมปิดทันทีแหละผมไม่ให้ใครเข้าไม่อยากให้เข้าแล้วนะครับก็คือผมอยากให้เขารู้นโยบายผมต้องเชิญเขามาประชุมครับแรกๆประชุมบ่อยหน่อยนะประชุมบ่อยหลังๆก็เริ่มประชุมน้อยลงประชุมน้อยลงการประชุมบ่อยๆแสดงว่ามีปัญหา
ทำไมอ่ะ ครับ
ประชุมลดลงแสดงว่าปัญหาเริ่มคลี่คลายนะครับไม่ประชุมเลยปัญหามันไม่มีการคลี่คลายนะครับเขาก็สร้างนโยบายเราจากนั้นพอประชุมปัญหาแล้วเนี่ยผมวิเคราะห์ปัญหาให้ได้ไม่ได้ผมคนเดียวเอาพนักงานวิเคราะห์ปัญหาด้วยปัญหามันเกิดจากอะไรการมีส่วนร่วมเริ่มเข้าแล้วนะทุกคนเริ่มมีส่วนร่วมแล้วนะ ปัญหาเกิดจากการหยิบของไม่แม่นรับของไม่ตรงนะครับพัสดุไม่ตรงตรวจนับพัสดุประจำปีไม่ตรงเอ๊ะมันเป็นปัญหาทั้งนั้นเลยเคยเข้าไปหยิบยี่สิบนาทีนะครับแล้วเดี๋ยวนี้เข้าไปห้านาทีออกมาแล้วครับพี่ตู่
ครับ
ออกมาถามเลยว่าอยู่ไหน
อยู่ไหน
นะครับไม่มันเงียบกิ๊บเลยพี่ตู่เลย
ไม่
อ้าวไม่เป็นไรพี่
น้องต้า
เอาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมจะสู้ต่อไปเรามีเวลาอะไรจะจบเลยไหมเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ้าวจากนั้นนะครับผมมีการอบรมทั้งภายนอกภายในนะผมอะ
เอามีเวลาเวลา นี่
นี่ ไปอบรม ที พี เอ็ม มาผมก็อยากจะให้ความรู้พนักงานก่อนเลยว่าผมว่ามีหลักการอะไรมี ห้า ซี มีลดขั้นตอนมีคลังบางบอร์ดยังไงก็คุยให้พนักงานเข้าใจก่อนเสริมติดปีกให้เขาไปเรื่อยๆนะครับ
จะบินแล้วใช่ไหมเนี่ย
จะบินแล้วมีงบประมาณอะไรให้เขาเข้าใจและถ้าไม่เข้าใจครับจากนั้นส่งไปดูงานบ้านพี่อะพี่ ไปดูงานที่บ้านพี่เนี่ยลูกน้องผมตรงนั้นนะโครงการสอกล้องเนี่ยเขาเปิดแล้วผมก็อาศัยเข้าไปด้วยเกาะเข้าไปด้วยก็พาไปดูพี่ตู่ยังเลี้ยงข้าวกลางคืนผมเลย
กลางวันนะกลางคืนไม่เคยเลี้ยงข้าวใคร
อ่านั่นขนาดเจ้ากันนะ
กลาง กลางคืนผมนอนบ้าน
เออเจ้ากันเจ้ากันเจ้ากันเออจากนั้นนะผมอะส่งพนักงานไปอบรม ที พี เอ็ม อย่างจริงจังเลยนะ
ครับ
อบรมแล้วมันต้องได้อะไรมันกลับมาคุยกันเนี่ยนี่นี่ผมชี้เนี่ยเฮ้ยทำให้ดูหน่อยไอ้ที่มันได้กระดงกระดาษมาเนี่ยทำอะไรบ้าง นี่ภาพจริงเสียงจริงพนักงานมายืนยันว่าเขาไปอบรมได้อะไรมานี่เรื่องจริงนะ
ครับ
จากนั้นนะครับเริ่มกระบวนการพัฒนาโดยตัวเขาเองแล้วเริ่มมาเขียนตัว ตัว layout layout ของคลังพัสดุของเราเองและเอามาออกแบบดีไซน์แบ่งสีแบ่งแบ่งโซนแบ่งตัวเลขนะครับจากนั้นเรามีการพัฒนา before after ชัดเจนทำจริงนะครับใครที่ไปเยี่ยมคลังผมจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทุกตลอดเวลานะครับทำจริงมี before after มีภาพที่มันเปลี่ยนได้จริงนะครับจากนั้นเรามีการวางแผน ผมเขียนตารางขึ้นมาเนี่ยแล้วให้พนักงานใส่ว่ากระบวนการเนี่ยมันถึงตรงไหนแล้วแล้วเรายังไม่ได้ทำอะไรนะครับมีคลังบางบอร์ดที่เขาทำนี่เป็นกระบวนการมีส่วนร่วม
ครับ
การปรับปรุงและพัฒนาระบบงานนะครับ ผมเริ่มให้เขานับพัสดุเรียงพัสดุจ่ายวันนี้นับทันทีสี่โมงสามโมงเย็นนับทันทีเรามีการเอา เอ บี ซี Analysis รอบการนับพัสดุเคลื่อนไหวเร็วนับบ่อยหน่อยพัสดุเคลื่อนไหวช้านับเป็น priority ที่สองเคลื่อนไหว ไม่เคลื่อนไหวนับเป็น priority ที่สามนับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ก่อนแล้วจะรู้ระบบงานมันคืออะไรจากนั้นเรามี ซี เอ็ม เอ็ม เอส มากมายเลยสุดท้าย warehouse เรายังขาดตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวพยากรณ์ตัวเป้าหมายที่ว่าเอ้ยมันจะทำให้รู้หน้ารู้ตาในพัสดุวันนี้พัสดุรุ่นใหม่อ่ะจำพัสดุไม่ได้หรอก
ครับ
อะไรบางตัวมันจำไม่ได้มันก็มีน้องคนคลังเขาก็หา โปรแกรมขึ้นมาช่วยวันนี้เชื่อเหอะหลายๆท่านก็เอาโปรแกรมผมไปมอนิเตอร์กันนะเชื่อเหอะนะครับ จากนั้นนะครับเรามาเริ่มทำป้ายติดตามงานกันเลียนแบบพี่เลยอันนี้ไปโคราชมาผมเลียนแบบพี่เลย
ครับ
เอามาทำป้ายติดตามงานว่ารายการนี้มันหมดหรือยังอะไรเงี้ยพนักงานต้องอัปเดตทุกวันนะครับตามกระบวนการการตรวจรับพัสดุวันนี้เราปล่อยให้หนังสือคณะกรรมการไม่มาไม่ได้พัสดุต้องตามคนคลังต้องตามเพราะของมันค้างคลังอยู่ของมารอการตรวจรับคณะกรรมการไม่มาเราต้องตามเพราะฉะนั้นเรามีบอร์ดตามงาน
ครับ
ผมเสียงดังไปไหมครับ ต่อนะ
ชัดเจนดีฮะ
ดังนั้นเรื่องความปลอดภัยครับ ผมอะไม่ยอมเรื่องความปลอดภัยผมกำหนดนโยบายความปลอดภัยมาตัวของผมเองเลยว่า ผมมีนโยบายความปลอดภัยเนี่ย ผมบังคับให้พนักงานใส่ พี พี อี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้ผมรณรงค์มาปีกว่าแล้วตอนนี้ไม่ใส่ไม่ได้แล้วปรับตังค์แล้วไม่ใส่หมวกหนึ่งร้อยไม่ใส่เสื้อหนึ่งร้อยไม่ใส่รองเท้าหนึ่งร้อยสิ้นเดือนเลี้ยงข้าวผมชอบใจ <laughs> มีคนเลี้ยงข้าว
อันนี้ขอถามหน่อย ในฐานะเป็นหัวหน้าคลังยังอยู่สุขสบายดีอยู่ใช่ไหม
เร็วไม่ก็ปรับตังค์ผมด้วยไง
โอเค
รวมตัวนี้เรื่องจริงไม่ใส่ต้องทุกคนต้องมีมาตรการเนี่ยครับ มีไม่มีอะไรเราซื้อให้เขามีป้ายบ่งชี้บ่งบอกอะไรเนี่ยเราเราซื้อให้เขานี่เราทำจริงพี่ตู่ทำเหมือนผมเปล่าอ่า
น้องเล่าซะใหญ่ขนาดนี้
ครับ
เล่าซะเยอะขนาดนี้พี่ไม่ยอมนะ
อ่า
อ่าพี่ไม่ยอมจริงๆแล้วในส่วนของผมนะครับที่ผมก็บริหารจัดการคลังหรือปรับปรุงระบบคลังพัสดุเนี่ยครับผมก็นำ
ครับ
Visual Control นะครับคือการควบคุมด้วยการมองเห็นเนี่ยนะครับ
ครับ
มาใช้มาเป็นการปรับปรุงแล้วก็บริหารพัสดุ คลังย่อยของผมนะครับอ่าผมทำอะไรบ้างสิ่งแรกเลยนะผมจัดทำ layout จัดทำ layout ในการจัดเก็บอะไรเพราะว่ามันต้องมี layout ที่ชัดเจนที่อยู่ของมันและที่อยู่ที่เหมาะสมด้วยอันนี้คือสิ่งแรกนะครับต่อมาพี่ตู่ทำอะไรอีกข้อที่สองพี่ตู่อ่ะจัดแยกประเภทของอะไรโดยใช้สีเป็นตัวกำหนดเห็นไหมครับ
ครับ อืม
visual
อ่า
โซนสีแดงพี่ตู่จัดเป็นอะไหล่รถโดยสารเป็นอะไหล่ไฟฟ้ารถโดยสารพอดีพี่ตู่ซ่อมรถโดยสารนะครับโซนสีแดงนะไฟฟ้ารถโดยสาร
ครับ อ๋อ
โซนสีเหลืองนี่เป็นโซนปลอดภัยในเรื่องของส่วนล่างรถโดยสารส่วนที่เคลื่อนไหวส่วนล่างนะครับถ้าในโซนสีเขียวนี่ก็จะเป็นอะไหล่ส่วนบนรถโดยสารนะครับ
อืมครับ มีสีส้มไหมมีสีส้มไหม
ไม่มีมีสามสีตอนนี้แบ่งได้สามแบ่งได้สามสีเคยนะผมเคยให้
ไม่ครบพี่ไม่ครบ ครับ
น้องๆอ่ะที่ที่ที่อยู่ธุรการอ่ะไปหาอะไหล่ของไฟฟ้ารถโดยสารให้หน่อยไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องรู้อะไรแล้วเดินไปเลยฮะสีแดงฮะ
ครับ อืม
แล้วที่สำคัญมันมีเส้นแดงนำทางไปหาโซนแดงด้วย
ครับ
จริงวันดีคืนดีพาลูกชายมาเดินยังหยิบถูกเลยฮะนี่แหละครับมันง่ายนี่เลยครับมันสะดวกนี่ครับข้อที่สองที่พี่ตู่จัดทำเป็นไงโอเคไหม
อืม ครับ อ่า
อ่ายังไม่จบมีข้อที่สามนะครับสิ่งที่ผมทำอีกคืออะไรป้ายบ่งชี้
ครับ อืม
ป้ายบ่งชี้มันบอกอะไรบ้างอ่ะเนี่ยเนี่ยไอ้หน้ากระบะต่างๆเนี่ยหนึ่งเลยบอกชื่ออะไร
ครับ
สองเราบอกรหัสคงคลัง
อืม
สามบอกที่อยู่จัดเก็บเอ่อ shelf A โซน B กระบะที่สามนะครับบอกตำแหน่งที่อยู่ของมันเลยนะครับสี่บอกขนาดของอะไหล่ด้วยห้ามีรูปให้ดูด้วยใช่ไหมล่ะหกรู้ได้เลยว่าอะไหล่ที่อยู่ตรงนี้เหลือเท่าไหร่
ครับ มีครบเลย
มีครบเลยเป็นไง
หาเจอหมด
หาเจอหมดอ่าต่อ
มาเบิกอะไรได้หมด
ได้หมดนะครับยังไม่พอยังมีอีกนะครับในส่วนที่สี่พี่ตู่ทำอะไร
ครับ ครับ
พี่ตู่ทำป้ายดัชนีที่หัวเสา
เอาดัชนีติดหัวโอ่งก็ต้องหัวโอ่งนะ
ถ้ามันอยู่ที่หัวโอ่งก็ต้องเป็นดัชนีหัวโอ่งอ่า
เงียบกิ๊บพี่เอ้ย
เนี่ยไม่มี จาน
เตรียมอยู่
จาน
ไม่ได้สักเม็ดเลยอ่าไม่เป็นไร
จานครับ จานผมขอโทษผมขอโทษที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์
เหลือเวลาเท่าไหร่ เออ เหลือเวลาเท่าไหร่เอาเอาไม่เป็นไรสู้เขาพี่
โอเค คือคือคือไอ้ป้ายดัชนีตัวนี้น่ะถ้ามันอยู่หัวเสา
เออ ครับ
มันก็เรียกว่าป้ายดัชนีที่หัวเสา
ครับ
ถ้ามันอยู่ที่โอ่งแบบน้องต้าว่าพี่ก็ว่ามันจะต้องเป็นป้ายดัชนีที่โอ่งนะแต่มันมีความสำคัญ
เออ เออ ครับ
คือเวลาเราไปเลือกอะไรนะเราไม่ต้องเดินเข้าไปในเชลฟ์หรือชั้นเราไปดูที่ที่หัวเสาเลยหัวเสาที่จะเก็บอะไรนะในโซนนั้นน่ะมันจะบอกเลยว่าในเชลฟ์นี้โซนนี้กระบะนี้น่ะมีอะไรอะไรอยู่บ้าง
ครับ ครับ
ยังไม่ต้องเดินเข้าเลยดูป้ายก่อนเลยเป็นไงฮะเดินหยิบตามป้ายบอกเลยแม่นยำรวดเร็วถูกต้องด้วย
อืม อ่า ใช่
นี่ข้อที่สามที่สี่แล้วใช่ไหม
อืมที่สี่แล้วนะ
อ่ะข้อที่ห้า พี่ตู่จัดทำเขาเรียกว่าบัญชีสำรวจพัสดุสำรองอะไหล่ใช้การ
โอ้โห
เป็นไงฮะคือทำแบบไหนนะครับทำแบบถ้าทุกท่านพี่ๆเคยไปร้านอาหารนะ
อืม
เหมือนเมนูอาหารนะครับที่เราไปสั่งอาหารนะครับไม่ไม่ใช่ไปอีกแบบที่มีรูปเด็กมีไม่ใช่อย่างนั้นเลือกอย่างนั้นนะ <laughs> ร้านอาหารมันก็จะมีชื่ออาหารอย่างเช่นต้มยำกุ้งมันก็จะมีต้มยำกุ้งมีรูปถ้วยต้มยำกุ้งแล้วก็ราคา
อืม อืม อ่า
วันดีคืนดีไปเฮ้ยเอากบทอดกระเทียมพริกไทยมันก็จะมีชื่อกบทอดกระเทียมพริกไทยมีรูปกบที่ทำขาแบบนี้นอนอยู่นะครับแล้วก็มีราคาเหมือนกันครับ
ครับ
บัญชีบัญชีพัสดุสำรองอะไหล่ตัวนี้คือหนึ่งเหมือนเลยมีชื่อของอะไหล่
อ๋อ
สองมีรหัสคงคลัง
โอ้
สามมีขนาดของอะไหล่สี่มีรูปอะไหล่แล้วก็มี คิว อาร์ code สแกนปั๊บรู้เลยเหลือกี่ตัว
ครับ
เห็นไหมฮะไม่ต้องเดินเข้าคลังช้อปปิ้งเลยครับพี่ๆหัวหน้าช่างช้อปปิ้งพี่ๆในตรวจเปิดเลยไม่ต้องเข้าคลังครับเปิดแล้วชี้เอาไม่ต้องไปดูด้วยเพราะผมรู้อยู่แล้วเพราะผมล็อกที่มันอยู่แล้วว่าอยู่ตรงไหน
โอ้ ครับอืม
เห็นไหมได้ห้าข้อทีนี้อีกนิดนึงพอเราทำ visual เสร็จมันตอบอะไรมันตอบอะไรพี่ตู่บ้างมันตอบความรู้สึกในใจในเรื่อง เค พี ไอ ของ โอ ไอ
ครับ
Zero Searching ไหม
อืม
มีใครบ่นไหมแบบนี้ Zero Complain ไหม Complain ครับนี่พี่ได้สองข้อตัวเดียวนะยังมีอีกเดี๋ยวปีหน้าผมมาเล่าตัวต่อไป
อืม ครับ
<laughs> ปีนี้ปีนี้เอาตัวพอพอพอได้รับมอบหมายแค่สิบห้านาทีนะครับแต่ที่สำคัญนะครับที่เป็นสิ่งที่ที่ที่ผมที่พี่ตู่ดีใจที่สุดก็คือว่าในในเดือนกันยาของปีที่แล้วนะครับพี่ตู่นะตรวจนับพัสดุคงคลังแบบ
เออ ครับ อืม จัดลอยกระทง
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ผมนึกว่าจัดลอยกระทง
มัน
เออเล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เออเชื่อผม
อ่าแต่ก็ได้อาจารย์บอกให้เล่นเรื่อยๆเล่นเรื่อยๆเขาบอกว่าคือถ้าไม่ขำตอนนี้อาจเลิกพูดนั่งนับกันนึกถึงอาจจะขำถึงผมก็ได้อ่าทีนี้นะลืมเลยทีนี้เอาต่อต่อต่อทีนี้นะครับพอพออย่างนี้พอเดือนกันยาของปีที่แล้วนะครับผมตรวจนับพัสดุแบบ
เออเออ อืม ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมถามพี่ๆที่มาสัมมนาด้วยกันในวันนี้นะครับสภาพดำๆงูเห่างูเหลือมอยู่ฮะไม่มีการจัดทำเอ่อ
อืม
layout ไม่มีการจัดทำบัญชีไม่จัดทำป้ายบ่งชี้ไม่จัดทำบัญชีหัวเสาผมถามอ่ะนับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะนับได้ไงมันกองรวมกันหมดเลยแยกอะไรไม่ออกเลย
นับไม่ได้
นะฮะนี่นี่นี่คือสิ่งที่ภูมิใจที่ที่สามารถตรวจรับอะไรได้
นับไม่ได้เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆแล้ววันนี้เรามาเรื่องของ
ครับ
Dream Warehouse พี่ตู่นะตานะพี่ตู่นะน้องตาพี่ตู่คิดว่าวันนี้พี่ตู่แตะความฝันแล้ว
อืม อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าพี่ตู่มุ่งหวังนะครับว่าการบริหารจัดการพัสดุคลังย่อยคือบัญชีพัสดุอะไหล่กับจำนวนพัสดุอะไหล่ในคลังอ่ะถูกต้องและตรงกัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าน้องต้าว่ายังไงทีเนี้ย
อืม ผมอะปีพี่เป็นไอดอลอยู่แล้ว ผมสิงร่างพี่อยู่นะครับผมก็เอา
มีหน้าเหรอผมเดินไปผมหนักอ่ะผมหนักเหมือนใครเกาะอยู่ข้างหลัง
<laughs> นะ ก็สิ่งที่ที่พี่ตู่กับน้องต้าพูดกันมานะครับ ก็สองคนเราอะมันมีความฝันคล้ายๆกันเราคนคลังพัสดุนะครับ ขอดึงดึงเสียงดึงอารมณ์กลับมาหน่อยนะครับ เชื่อได้เลยลูกค้าผมนั่งเต็มไปหมดนะตรงเนี้ยนะครับ ผมเป็น warehouse ใหญ่เป็นเป็นเหมือนต้นน้ำที่ให้ให้เอาพัสดุไปอยู่ในคลังย่อยนะครับ เมื่อเมื่อคลังเราดีแล้วจะมีคนเข้ามาเยี่ยมชมเปิดบ้านเราก็ภาคภูมิใจนะครับ พวกเราจะส่งผลลัพธ์นะครับ ส่งผลลัพธ์ต่อไปให้กับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ผมให้กำลังใจทุกคนนะครับ ว่าพัสดุมันมีปัญหาจริงๆ วงรอบของพัสดุเนี่ยปัญหามันอยู่ที่วินัยตัวเอง มันไม่ใช่อยู่ที่ที่ระบบการทำงานที่ไม่ดีนะครับ มันอยู่ที่วินัยของคนคลังพัสดุ เราจะเริ่มยังไงอย่างที่พี่ตู่กับน้องต้ากำลังพูดอยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องพื้นฐานจริงๆนะครับ
ครับ
พื้นฐานของคนพัสดุเนี่ยการนับพัสดุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นพื้นฐานนะครับ ถ้าเราทำได้ขนาดนั้นนะ มันก็จะทำให้เราส่งผลลัพธ์ต่อให้กับการรถไฟได้อย่างดีนะครับ พวกเราสองคนนะครับ จะพัฒนาแล้วก็มีความฝันที่เป็น warehouse ตัวอย่างไปด้วยกันนะครับเราจะพัฒนาไปด้วยกันครับพี่ตู่
ครับ ครับ
อันนี้เตรียมกันมา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใครใครมีปัญหาอะไรสงสัยไหมครับ อยากถามอะไรไหมครับ มีใครอยากจะถามไหมอ้าวพี่เด่นครับเอาเรามีอีกบุ๊กยังลืมสองสามสองสามบุ๊ก <laughs> ไม่ทันละเออ
สวัสดีครับผมดีเด่นคงสมจากแขวงรถจักรหาดใหญ่ครับ อยากจะสอบถามพี่ตู่กับพี่ต้าแบบชัดๆ แบบกระชับ
สวยแล้วพี่ตู่
ในหัวข้อที่ present ไปเมื่อกี้นะครับ
ครับ
ผมอยากจะถามว่ามีแนวทางในการควบคุมจำนวนอะไหล่อย่างไร ที่จะทำให้บัญชีสหนึ่งกับจำนวนที่มีอยู่จริงตรงกัน
อ่ะอันนี้ผมต่อแล้วกันเนาะโอเคมาอยู่กับผมนี่แหละ คือไซเคิลของพัสดุมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ รับเก็บจ่ายนะครับ ตรวจนับตรวจเช็ครายงานนะครับ ขาแรกขาเข้าเลยถ้าเรารับพัสดุไม่ครบ มันก็ไม่ครบแล้วครับ เก็บพัสดุไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย มันมันก็ทำให้เราเสี่ยงต่อการเข้าไปสุ่มหยิบเอามาจ่ายนะครับการการจ่ายพัสดุเนี่ยถ้าทีมงานไม่มีหลักการไม่มีกระบวนการไม่ไม่เข้าใจระเบียบวินัยของพัสดุเนี่ยเข้าใจว่าทรัพย์สินที่มันเป็นงบประมาณของแผ่นดินงบประมาณของการรถไฟเนี่ยมันไม่ใช่กำมาเล่นๆนะทุกคนต้องต้องหวงแหนมันถ้าเราสร้างวินัยให้กับพนักงานได้เนี่ยทุกอย่างจะตรงไปเองนะครับแต่มันต้องเริ่มจาก mindset มันต้องเริ่มจากกระบวนการและ process ที่ถูกต้องหัวหน้างานสำคัญมากครับหัวหน้าเนี่ยปล่อยปละละเลยไม่ได้จริงๆเพราะว่า วันนี้ถ้าเราเราเราปล่อยแม้แต่พัสดุแค่แค่ตัวละบาท มันก็จะสะสมบาทสองบาทสามบาทสี่บาทไปเรื่อยสุดท้ายองค์กรมันเสียหายครับฉะนั้นขอให้หัวหน้างานนะช่วยช่วยเอากระบวนการ process ของคนคลังพัสดุไปใช้นะครับ ผมตอบแค่นี้คือคำตอบ cycle ของมันคือคำตอบว่าพี่ไปทำให้มันให้มันถูกต้องตามระเบียบนะครับ แล้วมันจะทำให้พี่ปลอดภัยครับ มีคำถามเพิ่มไหมครับ ตอนนี้ต้องพี่แล้วครับ
ไม่มีใครอยากถือไมค์แล้วตอนนี้
อ๋อครับครับ
ครับสวัสดีครับผมอนุรักษ์เชนสามนะครับมาจากแขวงขนส่งชุมพร ก็มาจากภูธรเพราะฉะนั้นก็อยากจะขอถามพี่ตู่ภูธรแล้วกันนะครับ ว่าเอ่อพี่ตู่มีการวางแผนจัดหาอะไรอะไรเนี่ยครับยังไงครับให้มันสอดคล้องกับ เอ่อเป้าหมายการซ่อมในแต่ละปีอะครับพี่ตู่ครับ
ครับขอบคุณครับไอ้ภูธรนี่มันนอกเหมือนกันไหมให้ถามก่อน โอเคฮะผมก็ภูธรนะครับแต่จริงๆแล้วนะจากที่น้องที่เข้าร่วมสัมมนาด้วยกันนะได้สอบถามมาสำหรับผมแล้วนะครับผมยกตัวอย่างในเรื่องงานของผมผมงานซ่อมรถโดยสารนะครับสิ่งแรกเลยที่ผมจะได้รับจากผู้บังคับบัญชาหรือว่าทางฝ่ายก็คือในเรื่องของของแผนกับของเป้าหมายในการซ่อมรถในแต่ละปีผมทำอย่างนี้นะไม่ว่าจะเป็นหนักไม่ว่าจะเป็นปานกลางผมยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับผมแยกออกมาเลยครับผมยกตัวอย่างรถโดยสารหนึ่งคันก็ได้ผมแยกออกมาเป็นแต่ละรายละเอียดแต่ละอุปกรณ์เลยครับนะครับว่าในการซ่อมรถโดยสารน่ะหนึ่ง